ฝึกอ่านคำที่ประสมสระไอไม้มลาย กอไอไก ไก จอไอใจ ใจ ดอไอได ได ตอไอไต ไต บอไอใบ ใบ ปอไอไป ไป อไอไอ ไอ ขอไอไข ไข สอไอใส ใส ยอไอใย ใย ลอไอไล ไล วอไอไว ไว หอไอไห ไห ทอไอไท ไท อ่านเป็นคำ ไก ใจ ได ไต ใบ ไอ ไข ใส ใย ไว ไล ไป ไห ไทย